เมื่อเกิดเหตุชนขึ้นใครเป็นผู้ชี้ถูกและชี้ผิด ท่านอาจารย์แดงได้กล่าวไว้ในคู่มือไว้ว่า ใครจะเป็นผู้ชี้ถูกชี้ผิด ก่อนที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายต่างๆได้นั้น ต้องมีการตัดสินชี้ขาดก่อนว่า ใครเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด และฝ่ายถูกเท่านั้นที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน และค่าเสียหายต่างๆ จากผู้เป็นฝ่ายผิด หลักการเบื้องต้นให้ยึดหลักการว่า ใครเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎหมายจราจร จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้นั้นเป็นฝ่ายผิด จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้นั้นเป็นฝ่ายผิด และไม่อ้างนำเอาเหตุอื่น เช่น อีกฝ่ายเมาสุรา หรือไม่มีใบขับขี่ มาเป็นข้ออ้าง ถ้าต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนั้น ไม่ได้เกิดจากผู้ที่ขับขี่เมาสุรา หรือไม่มีใบขับขี่เป็นต้น ก่อนจะมีการชี้ถูกชี้ผิด ต้องมีการชี้ขาดก่อนว่าใครเป็นฝ่ายถูกและฝ่ายผิด และฝ่ายถูกเท่านั้นที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทน หรือค่าเสียหายต่างๆ จากฝ่ายผิดนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ผู้ที่จะชี้ขาดได้มีกี่ท่านนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากแชร์ข้อมูลดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูพี่เครือประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ